มาชมบอนสีสวยๆกันค่ะ เพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นบอนสีต้นนี้ผ่านๆในคลิปหลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาให้ดูชัดๆค่ะ ต้นนี้นะคะเราได้รับมาในนามบอนสีกุมภกรรณค่ะ ก็เป็นบอนสีที่อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ กุมภกรรณเนี่ยเขาเป็นยักษ์ค่ะ เป็นน้องชายของทศกัณฐ์นั่นเองค่ะ ลักษณะของบอนสีกุมภกรรณนะคะ เขาจะมีใบเรียวยาวคล้ายหอกค่ะ ขอบรอบใบหยักนะคะ ขอบใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ แล้วก็มีกระดูกนะคะ กระดูกสีแดงค่ะ และเส้นสีชมพูนะคะ พื้นใบเขาเนี่ยก็จะเห็นเป็นสีชมพูค่ะ ลักษณะเขาจะคล้ายกับพระลักษณ์นะคะ ในการกัดสี แต่ว่าจะมีข้อแตกต่างจากบอนสีพระลักษณ์ก็คือด้านหลังใบเขาเนี่ยเขามีหูใต้ใบค่ะ และก้านเขาจะเป็นสีก้านบัวนะคะ บอนสีกุมภกรรณนะคะ ก็เป็นบอนเก่าโบราณหายากอีกต้นหนึ่งที่น่าเก็บสะสมค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังตามเก็บ ตับรามเกียรติ์นะคะ หรือว่าตามเก็บพวกตับยักษ์อยู่นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าอยากให้บอนสีนะคะ สวยเป็นฟอร์มกอแบบนี้เนี่ยก็ อย่าลืมนะคะ ใช้มูลไส้เดือนค่ะนำมาโรยหน้าดินนะคะ หรือว่านำมาผสมกับวัสดุปลูกนะคะ ก็จะช่วยให้บอนสีแตกพุ่มเป็นกอฟอร์มกอสวยงามนะคะ ใบใหญ่กัดสีเข้มกัดสีชัดนะคะ หรือถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีมูลไส้เดือนนะคะ ก็ใช้เป็นดินร่วนนะคะ ผสมกับใบก้ามปูหมักตากแห้งได้ค่ะ และการรองก้นกระถางนะคะ จะใช้กาบมะพร้าวสับหรือว่าถ่านเนี่ยมารองก้นกระถางก็ได้ค่ะ แต่ว่าที่สวนเราจะใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ โดยต้องนำกาบมะพร้าวสับเนี่ยมาแช่น้ำก่อนค่ะ แล้วค่อยนำมาใช้รองก้นกระถาง หรือว่าเวลาเปลี่ยนกระถางหรือว่าแยกต้นลูกเนี่ย แล้วกลัวเขาเฉานะคะ ก็สามารถใช้น้ำหนึ่งโบรดน้ำผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังสองฝาค่ะนำมาราดรดต้นบอนสีได้เลยนะคะ ก็จะช่วยให้เขาไม่เฉาค่ะ คลิปต่อไปนะคะ จะเป็นเคล็ดลับในการดูแลบอนสีอะไรหรือว่า เป็นบอนสีต้นไหนมาให้เพื่อนๆชมเนี่ยก็อย่าลืมติดตามเพจฟาร์มคนแม่เป่งของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย